สวัสดีค่ะ พบกับ Suppanuch Suppanuch อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาทำขนมปังกล้วยกันค่ะ กล้วยที่เหลือกล้วยงอมๆนะคะนำมาทำขนมปังได้อร่อยมากๆเลยค่ะ มีรสชาติที่หวานกำลังดี เนื้อสัมผัสที่นุ่มมากๆค่ะ แล้วก็นวดมือเพียง ห้า นาทีเท่านั้นนะคะ ก็จะได้ขนมปังที่อร่อยมากๆเลยค่ะ นี่คือเนื้อสัมผัสของขนมปังค่ะ ถ้าลองได้ทำแล้วนะคะ รับรองจะติดใจมากๆเลยค่ะ จนเพื่อนๆต้องขอสูตรเลยนะคะ มาชมส่วนผสมทั้งหมดนะคะว่ามีอะไรบ้าง ก็จะมีกล้วยหอมนะคะที่สุกจนงอมมากๆนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ เนี่ยเป็นกระแบบนี้ยิ่งดีเลยค่ะ จะมีความหวานมากๆเลย ใช้ประมาณ สาม ลูกนะคะ หรือ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กรัมค่ะ ใช้แป้งขนมปังหรือว่าแป้งสาลีก็ได้นะคะ ห้าร้อยสิบ กรัม นม สองร้อย กรัม น้ำมันพืช แปดสิบ กรัม บวกอีก หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามมาด้วยยีสต์อีก เจ็ด กรัมนะคะ เกลือ ห้า กรัม น้ำตาลทราย สี่สิบ กรัมค่ะทำการปอกกล้วยนะคะ แล้วก็ชั่งน้ำหนักให้ได้ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กรัมค่ะ จากนั้นเราก็จะมาใช้ส้อมนะคะ บดให้พอหยาบๆแบบนี้ค่ะ และก็จะทำการร่อนแป้งนะคะ ห้าร้อยสิบ กรัมลงไปค่ะใช้ไม้พายเกลี่ยแป้งให้เป็นหลุมนะคะ ใส่ยีสต์ลงไป เจ็ด กรัมค่ะ น้ำตาลทราย สี่สิบ กรัม ถ้าใครชอบหวานกว่านี้ก็ใส่มากกว่านี้นะคะ หรือใส่น้อยกว่านี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไป ห้า กรัม คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากับแป้งนะคะ นำกล้วยที่บดไว้พอหยาบเทลงไปในแป้งเลยค่ะ เติมนมลงไปนะคะ สองร้อย กรัมค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันพืชนะคะ อีก แปดสิบ กรัมค่ะ ถ้าไม่ใส่น้ำมันพืชสามารถใช้เนยละลายแทนก็ได้นะคะ ใช้ไม้พายคนส่วนผสมทุกอย่างให้พอเข้ากันนะคะ แล้วก็จะมาทำการนวดมือกันเลยค่ะนวดไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ นวดจนแป้งเนียนเข้าด้วยกันเลยค่ะ ใช้เวลาประมาณ ห้า นาทีเท่านั้นเองค่ะ ตัวแป้งนะคะก็จะแฉะเป็นแบบนี้นะคะ เหนียวติดมือแบบนี้ ยิ่งเหนียวติดมือมากเท่าไหร่นะคะ ขนมปังก็จะยิ่งนุ่มมากๆเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้ไม้พายนะคะ ปาดทุกอย่างให้รวมมาอยู่ตรงกลาง แล้วเราก็ใส่น้ำมันพืชลงไป หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นเราก็ปิดแรปไว้นะคะพักไว้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ ก็จะมาเตรียมนวลแป้งนะคะ ใช้แป้งสาลีค่ะ ใช้นวลแป้งประมาณหนึ่งถ้วยนะคะ โรยบนพื้นก่อนที่เราจะนำขนมปังลงไปนวดนะคะ หนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะคะ ตัวขนมปังก็จะเริ่มขึ้นเป็นประมาณนี้แล้วค่ะ เทลงมานวดได้เลย แล้วก็โรยนวลแป้งเพิ่มอีกเล็กน้อยนะคะ จากนั้นก็จะมาทำการนวดต่ออีกสักหน่อยค่ะ มาทำการตัดแบ่งแป้งเป็นแปดก้อนนะคะ Suppanuch ไม่ได้ชั่งน้ำหนักค่ะ กะพอคร่าวๆนะคะ ให้ได้ประมาณแปดก้อนเท่าๆกันค่ะ แล้วก็นวดคลึงแป้งเป็นลักษณะแบบตามภาพวิดีโอนี้นะคะ จากนั้นก็มาคลึงให้เป็นวงกลมค่ะ แล้วพักไว้ ถ้าตัวขนมปังยังติดกับพื้นเล็กน้อยนะคะ เราก็เติมนวลแป้งได้ค่ะ เมื่อทำครบทั้งแปดก้อนแล้วนะคะ เราก็จะมายืดตัวขนมปังค่ะ ยืดออกมาเป็นลักษณะแผ่นกว้างๆแบบนี้นะคะ แล้วก็จับขอบริมพับเข้ามาตามรูปในวิดีโอเลยค่ะ จากนั้นก็ยืดแป้งออกสักเล็กน้อยนะคะ วางลงบนกระดาษอบเลยค่ะ ใช้พิมพ์ ยี่สิบสามคูณยี่สิบเก้า เซนติเมตรนะคะ หรือจะใช้พิมพ์ใหญ่กว่านี้นิดนึงก็ได้ค่ะ เมื่อทำครบทั้งแปดก้อนแล้วนะคะ ก็จะมาเกลี่ยขนมปังให้เข้ารูปนะคะ จากนั้นเราก็จะปิดแรปทิ้งไว้ให้ขึ้นเป็นสองเท่าหรืออีกประมาณ สี่สิบห้า นาทีค่ะ สี่สิบห้า นาทีผ่านไปแล้วนะคะ ขนมปังก็จะขึ้นฟูเป็นสองเท่าแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะมาแปลงนมกันค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ Suppanuch ได้วอร์มเตาอบไว้นะคะ ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ เมื่อเราแปลงนมเสร็จแล้วเราก็นำไปอบนะคะ ใช้เวลา ยี่สิบสอง นาทีถึง ยี่สิบห้า นาทีค่ะ เมื่ออบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้เนยละลายแปลงให้ทั่วขนมปังอีกครั้ง จะทำให้ขนมปังมีกลิ่นหอม และมีความชุ่มฉ่ำของเนยเพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วสีขนมปังก็จะสวยงามแบบนี้นะคะ ก็เป็นขนมปังกล้วยที่ทำง่ายๆค่ะ รสชาติอร่อยมากๆเลย Suppanuch ทำไปให้เพื่อนร่วมงานชิมนะคะ แล้วเขาก็ขอสูตรค่ะ ก็เลยต้องจัดทำคลิปวิดีโอนี้ขึ้นมา ลองทำตามนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ แล้วก็เป็นการใช้ประโยชน์จากกล้วยให้สูงสุด เพราะกล้วยที่เหลือเราก็ไม่ทิ้ง ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ